จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นจีน ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นจีนที่เฮาให้ไป วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนาะจ้ะเนาะว่าทั้งสองรอบผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าเฮาก็ให้ไปฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออก สี่ห้าแปด ล่างออกเก้าเจ็ดจ้ะสำหรับรอบเช้าเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันสองวิ่งรูดสามกับสองผลที่ออกมาบนออกเก้าหนึ่งแปด ล่างออกสามเจ็ดจ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูดสามเนาะจ้ะก็ออกสามเจ็ดแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะสองตัวตรงๆเนาะจ้ะเนาะก็ออกสามเจ็ดเนาะจ้ะเนาะให้สามเจ็ดเป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะเฮาก็แตกล่างกันไป เข้าตัวร่องเจาะสองตัวเลยเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสอง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองสามจ้ะ สองสี่ สองห้า สองหกจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า ก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย กลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่งไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเทิงสองรอบเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า